สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังพบกับกด ซี เอ็ม จี Triple M รัชดาตากสินนะครับ วันนี้นะครับกดมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับ เอ็ม จี ห้า มาให้ลูกค้าชมกันนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยนะครับ โดยตัวที่กดถ่ายวันนี้นะครับ เป็นตัว เอ็ม จี ห้า ตัว X สีเหลืองนะครับ ราคาสุทธิอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ของ เอ็ม จี ห้า นะครับ จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงบิดนะครับ มาพร้อมกับห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับ หน้าจอ สิบ นิ้วนะครับผม พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ และมีแอร์หลังให้กับลูกค้าอีกต่างหากนะครับผม โอ้ กว้างสบายมากเลยนะครับ ล้อเป็นทรงสปอร์ตนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ชั้นที่กดมีตอนนี้นะครับ คือดาวน์ต่ำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือรับดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับโปรโมชั่นวันนี้ที่กดนำมาเสนอให้กับคุณลูกค้าหวังว่าคุณลูกค้าจะชอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของกดด้วยนะครับผม คิดถึง เอ็ม จี คิดถึงกดนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ